ชุดแต่ง CARTO หล่อสุดในราคาไม่ถึงล้านกับชุดแต่ง CARTO สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ ช่องอาจิ New Car Family จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมารับชมตัวรถแบบละเอียดทุกซอกทุกมุมค่ะ และวันนี้ค่ะเราพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่โชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 จะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มารับชมกับคันด้านหลังของอาจีค่ะ คันสีเหลืองด้านนี้ค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่งกับทาง CARTO นั่นเอง มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมกันค่ะ คันนี้จะเป็นตัว Ford Ranger Sport ขับเคลื่อน 2 ล้อเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 999,000 บาทค่ะ ตัวรถเนี่ยมีระบบความปลอดภัยให้ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS EBD ค่ะ และยังมีระบบ Cruise Control ให้ใช้งานด้วย เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมตัวรถกันว่าตกแต่งอะไรเพิ่มเติมกับชุดแต่งทาง CARTO ไปด้วยค่ะ ฝั่งของทางด้านหน้าค่ะ ที่เราจะเห็นเลย ตรงเนี้ยเขาเด่นสะดุดตาอยู่แล้วนะ แต่จะให้ดูกับบริเวณฝากระโปรงด้านบนกันก่อนเลย เพราะว่ามีชุดแต่งอีก 2 ชิ้นค่ะ บนสกู๊ปฝากระโปรงนั่นเอง หรือว่าชิ้นนี้ค่ะ ตัวนี้จะมีเพิ่มให้ ฝั่งซ้ายหนึ่งฝั่งขวาอีกหนึ่งค่ะ เพิ่มมิติให้กับตัวฝากระโปรงด้านหน้าตัวรถนั่นเอง นี่ก็จะทำออกมาเป็น แนวสวยๆให้มาแบบนี้เลยนี่ทางฝั่งของตัวฝากระโปรงด้านบนค่ะ มาที่ฝั่งของตัวกระจังด้านหน้าค่ะ อีกหนึ่งชิ้นค่ะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นกระจังด้านหน้าค่ะ สีดำสวยสีเงามาแบบนี้เลย แล้วก็มองโดดเด่นสะดุดตาเวลาออกแสงออกแดดเนี่ย เราเห็นสะท้อนออกมาเนี่ย จะเงาสวยเลย แล้วก็ทางฝั่งของทางด้านหน้าค่ะ มีตัวช่องใส่ตัวกล้องเพิ่มเติมให้ด้วย ตรงนี้ก็ใส่ปิดบังไว้เพื่อที่จะทำออกมาให้เข้าเวลาเรามองหรือว่าเราต้องการที่ตกแต่งหรือใส่ตัวอุปกรณ์เสริมเข้าไปเป็นตัวกล้องอย่างเงี้ยเราก็จะได้มองเห็นได้อย่างชัดเจนด้วย นี่ก็สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ ทางฝั่งของไฟด้านข้างกันบ้างค่ะ นี่ทางไฟด้านข้างตรงนี้ค่ะ เป็นรูปแบบของตัวไฟ LED ค่ะ เป็นเส้นตรงยาวมานะ แต่เขาแบ่งเป็น 3 ช่องให้แบบนี้เลย ก็มีในตัวกระจังด้านหน้ามาด้วยสำหรับตัวชุดแต่ง CARTO ค่ะ ตัวนี้จะเป็นในรุ่น RG นะ ทั้งหมด 14 ชิ้นค่ะ เราพาทุกคนไปดูแล้วทั้งหมด 3 ชิ้น เดี๋ยวมาดูที่ข้างล่างกันบ้างค่ะ อีก 1 ชิ้นค่ะ ตรงนี้กับตัวสเกิร์ตด้านหน้า หรือว่าตัวครอบบริเวณด้านหน้าค่ะ ตรงเนี้ย จะให้มาเป็นสีเทานะ กับตัวชุดแต่ง CARTO เนี่ยเขาก็จะมีสัญลักษณ์ของตัวฟอนต์ CARTO บริเวณด้านล่างมาด้วย แล้วก็มีทางฝั่งของตัว ที่เขาใส่ครอบเข้าไปค่ะ ตรงด้านนี้มีหูเกี่ยวลากจูงบริเวณด้านหน้าให้ 2 จุด เราจะดูได้ยังไงว่าวัสดุที่เขาใช้ค่ะ เป็นพลาสติกหรือว่าเป็นตัวที่เป็นไฟเบอร์ใช่ไหมเราก็สามารถสัมผัสได้ง่าย ๆ เลยค่ะ ถ้าเป็นผิวของตัวไฟเบอร์ จะเป็นผิวขรุขระแต่ถ้าเป็นในผิวที่เป็นพลาสติกจะเป็นแบบผิวเรียบนั่นเอง เราสามารถจับวัสดุดูได้อย่างแน่นอนด้วย แล้วก็ที่สำคัญเลยคงทนด้วยค่ะ ไปกันต่อค่ะ เดี๋ยวมาจะพา ไปดูฝั่งของตัวไฟด้านหน้ากันบ้างดีกว่า ไฟในตัว Ford Ranger Sport เนี่ยจะเป็นไฟแบบรูปแบบ LED ค่ะ Multi Reflector LED แล้วก็ไฟ Daytime Running Light แบบ LED ค่ะ เวลาเข้ากับชุดแต่งเนี่ยทำออกมาได้สวยมากๆเลย ไปกันต่อค่ะ ชิ้นต่อไปค่ะ ที่จะพาทุกคนไปดูค่ะ ก็คือบริเวณของคิ้วล้อด้านข้างกันบ้างดีกว่า ทางฝั่งของคิ้วล้อค่ะ ถ้าเป็นในชุดแต่ง CARTO เขาจะแบ่งจากบริเวณด้านหน้าเป็น 2 ชิ้น ก็คือชิ้นนี้นี่ค่ะ มีช่องตัดผ่านบริเวณข้างหน้าด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งชิ้น แล้วก็คิ้วล้อบริเวณด้านนี้อีกหนึ่งชิ้นค่ะ ก็เท่ากับว่าเราได้คิ้วล้อเนี่ยทั้งหมด 6 ชิ้นเลยกับชุดแต่งชุดนี้ อันนี้สวยนะ ให้ลายมาให้มิติมา แล้วก็จะมีเว้นช่องว่างระหว่างตรงกลางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยดีไซน์สวยเข้ากับตัวยางมากๆเลยค่ะ ยางเนี่ยตัวล้อแม็กและยางเนี่ยเป็นการตกแต่งเพิ่มเติมเข้ามา ตัวนี้จะเป็นยางจีติสเปคยาง 275/55 R20 ค่ะ ล้อเดิมในตัว Ford Ranger Sport จะอยู่ที่ขนาด 18 นิ้วนะ ตัวนี้ก็ใส่เข้ามาให้ด้วยสำหรับตกแต่งเพิ่มเติมเพื่อให้เข้ากับตัวรถนั่นเอง ระบบช่วงล่างค่ะ ตัวนี้ยังเป็นช่วงล่างเดิมไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ จะเป็น อิสระปีกนก 2 ชั้นพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงค่ะ ไปกันต่อค่ะ บริเวณตกแต่งด้านข้าง กับตัวกระจกกันบ้าง ตัวกระจกเนี่ยให้มาเป็นสีดำเงานะ แล้วก็มีผิวขุ่นบริเวณด้านล่างค่ะ มีไฟเลี้ยวตรงกลาง ตัวกระจกสามารถปรับแบบไฟฟ้าได้ แล้วก็ที่สำคัญเลย ทุกคนจะเห็นว่าตัวรถเป็นสีเหลืองใช่ไหม เขาได้ทำการแรปสีให้ค่ะ ตัวนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะชอบแบบไหนนี่เราชอบแบบไหนนั่นเอง เราก็สามารถเลือกได้ แล้วก็ทางฝั่งของตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ ตรงนี้ก็ให้มาเป็นสีดำเงานี่ถ้าเราอยากจะแรปสีนะ ดูเลยว่าร้านนี้แรปได้สวยแค่ไหน เราต้องเปิดประตูดูค่ะ จะบอกว่าเขาทำเก็บงานได้เนียนมากๆเลยสำหรับสีเหลืองคันนี้ค่ะ มาต่อกันชิ้นตกแต่งของทาง CARTO ค่ะ ตรงหน้านี้ ชิ้นนี้เลยกับตัว การ์ดกันกระแทก หรือว่าตัวครอบบริเวณด้านข้างค่ะ เพื่อป้องกันริ้วรอยนี่ป้องกันรอยจากทางด้านข้างเวลาเราเปิดการใช้งานของตัวประตูไม่ว่าทางฝั่งของผู้โดยสารด้านหน้า หรือทางฝั่งของผู้โดยสารด้านหลังนั่นเอง ตัวนี้มีสัญลักษณ์ด้วยนะ มีเหมือนตัวฟอนต์มา แล้วก็ด้านหลังตรงด้านนี้ค่ะ ของผู้โดยสารแถวที่2ก็จะมีตัวฟอนต์ที่เป็น CARTO มาด้วย บันไดค่ะ นี่บันไดก็ยังมีการติดตั้ง ตัวนี้เป็นบันไดจากโรงงานมาเลยพร้อมผิวกันลื่นค่ะ ไปกันต่อค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูของผู้โดยสารแถวที่3นี่ตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะ ตกแต่งได้สวยนะ ถ้าใครที่ใช้รถที่เป็นคันสีขาว แล้วใส่อุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมเนี่ยอาจิว่าก็จะเท่ไปอีกหนึ่งแบบเหมือนกัน ก็จะได้ตัวรถที่เป็นสี two-tone เลย มาที่ฝั่งของด้านนี้ค่ะ นี่ ตัว ฝาถังน้ำมันหรือว่าตัวเติมน้ำมันเชื้อเพลิงจะมาในตัวระบบที่เป็นดีเซลนั่นเอง แล้วก็ปิดการใช้งานแบบนี้ปุ๊บนี่เลย คิ้วล้ออีกหนึ่งจุดค่ะสำหรับด้านหลังค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อสีดำนี่ให้มาสวยเลยทำให้กับตัวรถเนี่ยยางแล้วก็ตัวล้อแม็กเนี่ยดูโปร่งด้วย แล้วก็ดูสูงขึ้นนั่นเองนี่สวยนะทางฝั่งของตัวด้านหลังค่ะ ด้านหน้าให้มาเป็นดิสเบรกด้านหลังให้มาเป็นดรัมเบรกแล้วก็สเปคยางด้านหลัง 275/55 R20 กับยางจีติค่ะ ด้านหลังก็ให้มาเป็นระบบช่วงล่างที่เป็นแหนบซ้อนพร้อมโช้คอัพนั่นเอง ไปกันต่อมาที่ฝั่งของตัวแป้นเหยียบด้านหลังค่ะ ในตัว Ford Ranger Sport เนี่ย ตัวแป้นเหยียบด้านหลังเนี่ยก็จะมีผิวขุ่นให้ด้วย เพื่อป้องกันการลื่นนั่นเอง ฝั่งของทางด้านท้ายค่ะ ไฟท้ายในตัว Ranger Sport ค่ะ ตัวไฟท้ายเนี่ยที่ให้มาจะเป็นไฟท้ายแบบ LED นี่ตัวนี้ไฟเบรกนะแบบ LED ไฟฉุกเฉิน ไฟเลี้ยว ไฟถอยค่ะ ตัวนี้จะให้มาเป็นหลอดนี่เป็นหลอดฮาโลเจน ไฟเบรกด้านบนจะเป็นแบบรูปแบบ LED แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ร่องช่วยถอยจอดด้านหลังค่ะ เปิดปุ๊บนี่ตัวนี้เขาจะมีตัวช่วยผ่อนแรงมาให้นะปึ๊บนี่ขึ้นมาด้านในได้เลย ตัวนี้ก็เวลารถจะส่งมอบทุกครั้งก็จะมีตัวแม็ก liner ให้ลูกค้ากลับบ้านทุกครั้งด้วยค่ะอึบไปกันต่อค่ะ นี่มีตัวจับยึดด้วยนะเผื่อเราจะต้องเข้าไซต์งานค่ะ แล้วหาที่วัดไม่ได้เราก็สามารถวัดกับตัวบริเวณท้ายกระบะตรงนี้ได้เลย แล้วก็ทำการจับหนีบแบบนี้ได้เลยค่ะ เปิดปึ๊บ ไปกันต่อค่ะ จะพาทุกคนค่ะ ไปรับชมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ชุดแต่ง CARTO มีทั้งหมด 14 ชิ้นในรุ่น RG นะ ใครที่สนใจก็สามารถสอบถามกับทาง AJI New Car Family เข้ามาก็ได้ค่ะ หรือว่าติดต่อไปที่ CARTO ได้เลยค่ะถ้าถือว่าชุดแต่งออกมาได้สวยมากๆด้วย ไปกันต่อ เดี๋ยวเราจะพาไปดูผู้โดยสารแถวที่ 2 กันฟืบนี่ขึ้นมาเลย นี่รถคันนี้เป็นรถที่เราจะจอดแสดงโชว์ในโชว์รูมนะคะ ประมาณ 3 วัน ก็ใครที่สนใจอยากจะเข้ามาดูก็สามารถมาดูได้เลย ตัวนี้ก็สามารถนั่งได้สะดวกสบาย legroom กว้างขวาง headroom ด้านบนไม่ติดไม่ชนค่ะเบาะหนังนะ ในรุ่นสปอร์ตแล้วก็อึบที่เท้าแขนนี่ค่ะ ที่เท้าแขนพร้อมกับช่องวางขวดน้ำ2ช่องด้วย ทางฝั่งด้านหน้าค่ะ ช่องปรับอากาศ 2 ช่อง แล้วก็ตัว power outlet charge นี่ตัวนี้พี่เขาเสียบตัวแปลงไฟให้ดูเลย สามารถใช้งานได้สะดวกนี่ค่ะปึ๊บตอนนี้ที่หัวแปลงเนี่ยสามารถเลือกแปลงได้ไม่ว่าจะเป็น USB หรือว่าจะมี USB ด้วยมี Type C ด้วยก็แล้วแต่การใช้งานของเราค่ะ ขึ้นลงอึ๊บแบบนี้เลย เมื่อกี้นี้ที่อาจีบอกไปว่าตัวสีเขา wrap มาใช่ไหมนี่ค่ะ เขาเก็บงานดีมากเลย ไล่ขอบทุกมุมเลย นี่แล้วก็จะมองเหมือนกับว่าเราไม่ได้ wrap เลยนะทุกคนแต่สังเกตดีๆไปกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนค่ะ ไปทางฝั่งของทางด้านคนขับกันกับตัว Ford Ranger Sport แต่ถ้าใครสนใจในตัวรุ่น Ford Ranger Sport ขับเคลื่อน 2 ล้อเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ก็สามารถสอบถามกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 กันได้เลยค่ะ โทรเข้ามาติดต่อฝ่ายขายได้เลย 024326599 ค่ะ มาที่ฝั่งนั้นนี่นี่หัวด้ามจับเปิดประตู นี่จะเป็นสีดำเงานะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์กุญแจ keyless แล้วก็ช่องเสียบกุญแจค่ะอ้อก่อนที่จะเข้าไปดูภายในห้องคนขับค่ะ ฝั่งด้านนี้ยังมีชุดแต่งที่เป็นคิ้วล้อ1ใน 14 ชิ้นก็คือด้านนี้ค่ะ คิ้วล้อชุดแต่งจากทาง CARTO เมื่อกี้เราพาดูฝั่งด้านซ้ายไปแล้ว เราให้ดูฝั่งด้านขวากันบ้างเขาจะบอกคิ้วล้อมีทั้งหมด 6 ชิ้นนะ คิ้วล้อ 6 ชิ้น ชิ้นใหญ่ 4 ชิ้น ชิ้นเล็ก 2 ชิ้นค่ะ นี่ตรงทางด้านนี้ก็จะได้เป็นทั้งหมด 6 ชิ้นเลย ครอบเข้าไปให้สำหรับตัวคิ้วล้อในตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อฝั่งด้านหลัง เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง ไหนๆก็ได้ดูด้านหน้าไปแล้ว เดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้วย นี่ค่ะ ฝั่งด้านนี้ ตัวค่าเขาเรียกว่าอะไรนะ การ์ดกันกระแทกด้านข้างนี่ หรือว่าตัวครอบด้านข้างบริเวณด้านนี้ค่ะ ของผู้โดยสารด้านหน้า แล้วก็ทางฝั่งของผู้โดยสารแถวที่2กับตัวชุดแต่ง CARTO เขาจะมีตัดสีด้วยนะ ให้มาเป็นสีดำตัดสีเทา ก็ฝั่งด้านนี้ค่ะ อีกหนึ่งชิ้น ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นเต็ม ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นเต็มชิ้นเดียวเลย แต่ถ้าเป็นชิ้นข้างหน้าค่ะ เขาจะตัดออกมาเป็น2ชิ้นนั่นเอง ก็ถือว่าสวยนะ เข้ารูปด้วยสำหรับตัวรถ ไป ไหนกันต่อค่ะ มาที่ฝั่งของประตูด้านข้างกันบ้าง ก็จะมีปุ่มกดล็อกรถ กดล็อกรถให้ กระจกไฟฟ้า4บาน ปรับกระจกแบบไฟฟ้า แล้วก็นี่ค่ะ ดันเปิดปิดการใช้งานแบบนี้ได้เลย ไปกันต่อ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านใน เนี่ยค่ะ จากทางฝั่งของทางด้านใน ถ้าเป็นในรุ่น Ford Ranger Sport เราจะได้มาเป็นแบบเบาะแมนนวลนะ ปรับเอน ปรับเลื่อนขึ้น ปรับถอยหลัง ปรับเดินหน้า ตามการใช้งานของเราค่ะ ส่วนทางด้านพวงมาลัยค่ะ ก็สามารถปรับทิศทางการใช้งานของพวงมาลัยค่ะ ได้4ทิศทางด้วย ดันเข้าหาตัว ดันออก ดันลง แล้วก็ดันขึ้น ปิดเก็บ อึ๊บ แบบนี้ได้เลย ส่วนระบบไฟด้านหน้าค่ะ เราสามารถปรับระดับไฟด้านหน้าได้เลย เลือกได้เลยว่าเราจะเปิดปิดการใช้งานแบบอัตโนมัติแบบไหน แล้วก็สามารถปรับระดับไฟด้านหน้าได้4ระดับด้วย แล้วก็จะมีปุ่ม Push Start ให้ค่ะ ไปกันต่อค่ะ อาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ไปรับชมภายในห้องโดยสารกับตัว Ford Ranger Sport ขับเคลื่อน 2 ล้อเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดคันนี้กันค่ะ ไปรับชมด้วยกันค่ะ ไปดูด้านในด้วยกันค่ะ อาจีจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มารับชมภายในตัวรถของ Ford Ranger Sport คันนี้กันค่ะ จุดแรกที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมกันค่ะ จุดนี้ค่ะจะเป็นหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ขนาด 8 นิ้ว มาพร้อมระบบในการใช้งานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบแบบปกติการขับขี่นะ แบบประหยัดค่ะ แบบลากพ่วง และก็โหมดถนนลื่นนั่นเอง เข้ามาที่บริเวณหน้าจอได้เลย มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 8 นิ้ว ที่สามารถตั้งค่าการใช้งานได้อย่างสะดวกค่ะ มาต่อกันที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยมาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันการใช้งานค่ะ มีระบบ cruise control ให้ใช้งานในรุ่น Ford Ranger Sport ด้วย แล้วก็สามารถตั้งค่าการใช้งานค่ะ บริเวณด้านซ้ายได้เลย limit ของการใช้งานค่ะ ก็การตั้งค่าการขับขี่ ไม่ว่าจะเป็น limit อยู่ที่ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็สามารถตั้งค่าการใช้งานขึ้นแบบนี้ได้เลย เป็นหลักสิบนะ แล้วก็มีระบบคำสั่งเสียงค่ะ ฝั่งทางด้านขวาค่ะ การเข้าหน้าเมนูตั้งค่าการใช้งานของตัวหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ได้จากฝั่งด้านขวาเลย ด้านหลังของพวงมาลัยมาพร้อมกับไฟเลี้ยวไฟสูง ด้านซ้ายจะเป็นตัวก้านปัดน้ำฝนค่ะ ไปต่อกันที่จอกลางกันค่ะ หน้าจอกลางที่ให้มาค่ะ เป็นหน้าจอกลางขนาด 10 นิ้ว ตัวนี้ค่ะ ตั้งค่าการใช้งานได้อย่างสะดวกเลย รองรับทั้ง Apple CarPlay Android Auto ค่ะ ก็เข้าหน้าเมนูตั้งค่าการใช้งานได้นี่เข้าตัวรูปแบบของตัวรถตั้งค่าของตัวหน้าจอได้ทั้งหมดเลย ก็ตั้งค่าการใช้งานตามที่เราสะดวกสบายในการใช้งานได้เลยค่ะ มีระบบการให้เราได้ใช้งานหลากหลายแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าตัวรถ การตั้งค่าช่วยเหลือผู้ขับขี่ ตั้งค่าตัวรถยนต์เป็นต้นนะ แล้วก็จะมีระบบปรับอากาศค่ะ ระบบแอร์อัตโนมัติค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิค่ะ แยกอิสระซ้ายขวาได้เลย หรือว่าจะใช้เป็นปุ่มฟังก์ชันบริเวณด้านล่างก็ได้ค่ะ อยู่ที่การใช้งานของเราเช่นเดียวกันก็ปิดการใช้งานก็สามารถเลือกปิดการใช้งานจากบริเวณปุ่มด้านซ้ายได้เลย ความแรงพัดลมค่ะ สามารถเลือกตั้งค่าการใช้งานได้เช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีโหมดของการใช้งานของตัวช่องลมมาให้ด้วย ระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกค่ะ จากบริเวณด้านล่างค่ะ ในตัว Ford Ranger Sport ค่ะ มีแท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สายให้ใช้งานด้วย มีพอร์ต USB มี Type C ค่ะ แล้วก็โหมดการขับขี่ค่ะ โหมดป้อง ปิดการลื่นไถลของรถตัวนี้ก็มีมาให้ มีช่องวางของด้านหน้า ตัวเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ มีบวกลบให้เราใช้บริเวณหัวเกียร์ด้านบนตรงนี้ด้วย เวลาการเข้าเกียร์ก็สามารถกดบริเวณด้านหน้าแล้วก็ดันได้เลย เบรกมือค่ะที่ให้มาเป็นเบรกมือแบบ manual นะ มีหนังสีดำนี่วัสดุที่ให้มาเป็นหนังสีดำแล้วก็ฝั่งด้านนี้ค่ะ ช่องวางขวดน้ำ2ช่อง สามารถวางสมาร์ทโฟนของเราลงไปแบบนี้ได้เลย ที่เท้าแขนให้มาขนาดใหญ่พร้อมช่องเก็บของเห็นไหมช่องเก็บของเก็บของได้เยอะมาก จุของได้หมดเลย อยากจะเอาอะไรใส่ไปไว้ด้านในก็สามารถเลือกใช้บริเวณด้านในได้ แล้วก็ทางฝั่งของตัวเบาะค่ะ ตัว Ranger Sport นี่ให้มาเป็นเบาะดีไซน์สปอร์ตเป็นเบาะหนังนั่งได้นิ่ม แล้วก็นั่งได้สะดวกสบายไม่ร้อนด้วย เบาะฝั่งของผู้โดยสารเนี่ยก็จะให้มาเป็นแบบ manual นะ ปรับเอนได้ ปรับเลื่อนจากบริเวณด้านหน้าค่ะ มีช่องวางของบริเวณตรงกลางให้ แล้วก็กล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือเห็นไหมเก็บได้เยอะเลย อยากจะเก็บอะไรสามารถใส่เข้าไปได้หมดเลย ฝั่งด้านบนค่ะนี่ที่บังแดด ฝั่งของผู้โดยสารมีกระจกในการใช้งานให้ แล้วก็ทางฝั่งของทางด้านคนขับค่ะ มีเป็นช่องเสียบบัตรมาให้ใช้งานนั่นเองนี่ก็ใช้มางานได้สะดวก ช่องใส่แว่นด้านบน ใส่ของสำคัญด้านบนได้เลย ตรงด้านนี้แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารค่ะ กระจกมองหลังเป็นกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติค่ะ นี่ก็จะเป็นภายในของตัว Ford Ranger Sport ถ้าเป็นในตัว 4 ประตูค่ะ ถุงลมนิรภัยมีมาให้ 6 ตำแหน่งอยู่แล้วนะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ในส่วนของระบบ Ford Pass Connect ก็มีมาให้ใช้งานด้วย สามารถเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Ford Pass Connect ได้เลย และเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปสรุปด้านหน้าตัวรถกันค่ะ อาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปสรุปด้านหน้าตัวรถกับตัว Ford Ranger Sport คันนี้กันค่ะ ไปรับชมด้วยกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปรับชมบริเวณด้านหน้าแล้วก็สรุปด้านหน้ากันค่ะ คันนี้ในตัว Ford Ranger Sport ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2.0 ลิตรเทอร์โบ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดค่ะ มาพร้อมกับพละกำลังแรงม้า 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรค่ะ คันนี้สรุปโดยรวมค่ะ เขามาพร้อมกับชุดแต่งกับทาง CARTO ด้วย เราได้ทั้งหมดในรุ่น RG ค่ะ ไปทั้งหมด 14 ชิ้นเลย ด้วยความที่อาจิชื่นชอบเลยก็จะเป็นตัวฝั่งของตัวสกู๊ปด้านบนค่ะ ที่เป็นการที่ติดตั้งขึ้นมาเพื่อให้ไม่บดบังทัศนวิสัยและทำให้ตัวฝากระโปรงด้านหน้าดูเด่นด้วย แล้วก็คิ้วล้อค่ะ ที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนั่นเองก็ถือว่าเข้ารูปกับตัวรถมากๆด้วย และนอกจากนี้ค่ะ หากท่านผู้ชมท่านใดที่เห็นคลิปนี้แล้วแล้วสนใจค่ะกับตัว Ford Ranger Sport ค่ะ ถ้าเพียงออกรถค่ะกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ค่ะ คันนี้ได้อะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งจากทาง CARTO ทั้งหมด 14 ชิ้นค่ะ และฟรี นี่ wrap สีค่ะ ให้ฟรีด้วย ล้อแม็กค่ะ เราก็ให้ด้วยแล้วก็เพิ่มตัวยางให้อีกด้วยค่ะ ก็ให้ฟรีทั้งคันแบบนี้ไปเลยในราคา 999,000 บาทค่ะ หากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 กันได้เลยค่ะยังไงก็ฝากกันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family เพียงแค่ใส่แฮชแท็กคำว่าอาจิ New Car Family กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจิแล้วก็ทีมงานนั่นเองค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
3 2
CARTO
3 2
CARTO